ตอนที่ยี่สิบห้า กลับเหนือพร้อมกระเรียนใต้ อาจารย์พาหวงเป่าจวงเข้าสู่สำนักตั้งแต่เล็ก หัวไหล่บอบบาง แบกรับภาระหนักอึ้งไว้มากมายเหลือเกิน จากนั้นนอกจากฝึกกระบี่เดินหมากแล้วก็ไม่มีสิ่งใดทำได้ สำนักหมากกระบี่คีตะเห็นสำคัญนางจนเกินไป ทำราวกับนางเป็นกระดาษเซียนแผ่นบางคุณภาพชั้นเลิศในโลกล่า ไม่ให้ผู้ใดเขียนสักขีดสักเส้นบนกระดาษเซียนแผ่นนี้ จากวัยเด็กสู่วัยสาว สัมผัสเพียงอาจารย์และอีกไม่กี่คนในสำนัก นางเคยเขย่งปลายเท้าบนหอสูงหลายครั้ง ทอดตามองไป ยังมีบริเวณที่มีเสียงหัวเราะเบิกบานที่ไม่เกี่ยวอันใดกับนาง เต็มไปด้วยความฉงนสงสัยและใฝ่ฝัน หลังอายุสิบขวบก็เริ่มรู้จักอีกคนในตัวนาง นางผู้นี้ปรากฏต่อโลกล่าเมื่ออายุสิบหก แข็งกล้าเสียจนสำนักต้องให้อาจารย์ทวดท่านหนึ่งคอยจับตาตลอดเวลา นางเหมือนเหยียบเปลือกแตงโม ถลายลื่นไปได้ถึงไหนก็เท่านั้น หลังนางอายุยี่สิบปี อาจารย์ลาโลกไปแล้ว หากไม่ใช่อาจารย์ทวดถงเหริน ก็มีศิษย์พี่หงมาเดินหมากเป็นครั้งคราวกับนาง สองตะกร้าหมากเหม็นบูด ผู้คุมโจรหมาก หลังได้เห็นกระดานหมากแล้ว ก็ไม่คิดชมการเดินหมากของทั้งคู่อีก หวงเป่าจวง รู้ดีว่านอกจากการดำรงอยู่ของนางและการฝึกกระบี่แล้ว ตนเองก็ไม่มีสิ่งใดอีก เดินหมากย่ำแย่ รู้จักหนังสือไม่มาก นางรู้สึกอิจฉาบรรดาศิษย์พี่ที่มีความสามารถทางวรรณกรรม เอ่ยปากก็เป็นบทความ ก่อนเข้าด่านเยี่ยนหุย ศิษย์พี่ตงเซียนอูเมี่ยวใจ เดิมพันกับศิษย์พี่ซีหูว่าผู้ใดจะอ่านจารึกพุทธประดิษฐานได้โดยไม่คลาดเคลื่อนสักตัว นางจึงขึ้นมาบนกำแพงเมือง และเห็นเงาหลังของบุรุษผู้นี้ ฟังเขาอ่านอย่างคล่องปาก ถึงกับนึกเลื่อมใสความรู้ลึกล้ำของเขาจากก้นบึ้งหัวใจ สีเฟื่องเหนียนเห็นสีด้านไร้ผู้คน ก็ล้วงหยิบหน้ากากที่บางราวปีกจักจั่นออกจากอกมาปึกหนึ่ง ดึงออกมาหนึ่งแผ่นอย่างระมัดระวัง ก่อนแปะแล้วใช้นิ้วค่อยๆดันให้แนบสนิทใบหน้า หวงเป่าจวงไม่ปิดบังความตระหนกประหลาดใจของตน อย่าเห็นว่าเป็นเพียงแปะหน้ากากลงบนใบหน้า แท้จริงแล้วเป็นงานละเอียดไม่แพ้การปักบุปผา แก่นสารปราณจิตของสีเฟื่องเหนียนเสียหายสาหัส เกรงว่าจะเผยพิรุธ กำลังจะถามนางว่าที่ใดยังไม่แนบสนิทบ้าง นางกลับยื่นนิ้วเรียวราวต้นหอมออกมาอย่างใจตรงกัน ค่อยๆกรีดรีดให้อย่างเบามือ หน้ากากมีทั้งสิ้นหกแผ่น สู่ซิวตากต่ำทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลายี่สิบวันเพื่อสร้างขึ้น สีเฟื่องเหนียนไม่ทราบสภาพการโดยรวมมากนัก ช่วงนั้น สาวใหญ่สู่ผู้มีสองอกคล้ายหน่อไม้ผุดกลับหัว หากมีเวลาว่างก็มาลูบคลำใบหน้าของเขา ทุกครั้งเป็นเวลาหลายการทูบ ฝาเท่านั้นที่รู้ว่านางมีเจตนาหาเศษหาเลยหรือไม่ หลายครั้ง แผงอกหรือช่วงแขนของสีเฟื่องเหนียนรับรู้ได้ถึงยอดปทุมตูมเต่ง จิตใจเตลิดเปิดเปิงสมแล้วที่เป็นสตรีสุกงอมมีอายุ ถึงฤดูวสันต์ก็เหมือนแมวลายทนความเปลี่ยวเปล่าไม่ได้ สีเฟื่องเหนียนฉวยจังหวะที่หวงเป่าจวงช่วยเหลือเห็นสองตานางเต็มไปด้วยความสนใจและประหลาดใจ จึงยิ้มอธิบายว่า หน้ากากพวกนี้ ผู้เชี่ยวชาญการแปลงโฉมของสำนักไสยเวททางชายแดนใต้สร้างขึ้น นางกล่าวว่าศาสตร์แปลงโฉมมีห้าระดับ เพาะพันธุ์เชื่อมปราณ หยั่งราก ลุวิญญาณและนวภาพ เพาะพันธุ์เป็นเพียงการแปลงโฉมขั้นหยาบกระด้าง อำพรางคนสายตาไม่ดีได้เท่านั้น เชื่อมปราณก็นับว่าขึ้นโถงเข้าหอห้อง หากหยั่งรากก็ยากถูกจับได้ ระดับลุวิญญาณ ไม่เพียงรูปลักษณ์กระทั่งอากัปกิริยาสภาพจิตใจของผู้สวมหน้ากากก็ยังเปลี่ยนแปลงไปด้วย ส่วนนวภาพนั้น นางกล่าวเพียงว่าเคยได้ยิน พึงทราบว่ารูปลักษณ์เกิดจากจิตใจ เปลี่ยนมาสวมหน้ากากนี้แล้วก็เท่ากับเปลี่ยนคุณสมบัติบางส่วน กระทั่งโชคชะตาก็อาจเปลี่ยนแปลงโดยไม่อาจคาดการณ์ล่วงหน้า นางจัดสร้างให้ข้าเจ็ดใบ มีระดับเพาะพันธุ์เชื่อมปราณและลุวิญญาณอย่างละใบ ระดับหยั่งรากสี่ใบ ที่เจ้าแตะต้องคือระดับเพาะพันธุ์ ที่เสียหายไปเมื่อครู่คือหยั่งราก อธิบายเช่นนี้สำนักหมากกระบี่คีตะอย่างเจ้าน่าจะเข้าใจความในลึกซึ้งได้ดีกว่า เขาลุกขึ้นยืน หวงเป่าจวงรีบลุกตามแล้วถอยหลังไปสองก้าว เขารู้ดีว่าสถานที่นี้ไม่เหมาะรั้งอยู่นาน ก่อนจากจึงเอ่ยเสียงเบาว่า เจ้าข้าสองคนถือเสียว่าเรื่องในวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่ากับผู้ใดก็อย่าเอ่ยถึง คาดไม่ถึงหวงเป่าจวงส่ายหน้า เขาถามอย่างแปลกใจ เจ้าจะรายงานสำนักตามจริงหรือ นางพยักหน้า เขาขมวดคิ้วแน่นขัดแย้งในใจ หากนางตรงหน้าเป็นเพียงศิษย์สายหลักของสำนักหมากกระบี่คีตะ ไม่ต้องคิดว่าทำลายบุปผาอย่างอำมหิตถูกต้องหรือไม่ จู่โจมสังหารนางเป็นวิธีเหมาะสมปลอดภัยที่สุด แต่มุกมังกรในปากนางลี้ลับพิสดารสังหารนางเท่ากับปลดปล่อยจอมมารไร้เทียมทานมิใช่อันดับหนึ่งก็อันดับสองออกมา เช่นนั้นไม่ต่างอันใดกับการฆ่าตัวตาย แต่หากจับนางเรียกค่าไถ่ ย่อมไม่ใช่วิธีที่ฉลาด นางนับว่าเป็นตัวเบี้ยที่มีความสำคัญในสำนัก เกรงว่าไม่เป็นรองหงจิ้งเหยียน จับตัวนางไป ก็เท่ากับแทงบั้นท้ายสำนักหมากกระบี่คีตา แถมยังร้องท้าว่าไล่ตามข้าสิไล่ตามข้าสิ พลังฝีมือของสำนักหมากกระบี่คีตะแน่นหนา เลิศล้ำสูงส่ง ไม่ไล่ตามเจ้าจะไล่ตามผู้ใด สังหารไม่ได้ จับตัวข้าปิดปากก็ไม่ได้ ปล่อยไปทั้งอย่างนี้หรือ สีเฟื่องเหนียนลูบหน้าผากครุ่นคิด นางผู้นี้ดูแล้วละมุนละม่อม ตอนนั้นยังบอกให้ตนรีบหนีไป ฉะไหนมาถึงตอนนี้กลายเป็นไม่ยอมเลิกลาเล่า พลิกแพลงยืดหยุ่นสักนิดก็ไม่มี เขาถอนหายใจหนักหน่วงคราหนึ่ง ดูท่าจัดการได้ไม่สะอาดแน่นอนแล้ว ถึงเมืองหลิวเซีย หลังแยกกับพรรคปลามังกร ถึงอย่างไรก็จะอาละวาดครั้งใหญ่ สำนักหมากกระบี่คีตะอย่างพวกเจ้าคิดจะทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นเถอะ ส่วนข้านั้นทหารมาขนพลต้าน น้ำมาดินอุด หวงเป่าจวงลังเลไปครู่หนึ่ง วาดนิ้วแทงคำพูด ข้าแค่บอกว่าพบท่าน ให้ข้าคายมุกมังกร แต่ไม่บอกชื่อเสียงเรียงนาม ไม่บอกว่าท่านพกดาบ ไม่เล่าเรื่องหน้ากากท่าน สีเฟื่องเหนียนชะงักไป ยิ้มเจิดจ้า ขึ้นหน้าสองก้าว อ้าสองแขนคล้ายคิดโอบกอดอำลา หวงเป่าจวงหน้าแดงถอยหลังไม่มากไม่น้อยอีกสองก้าว สีเฟื่องเหนียนที่เติบใหญ่กลางดงแป้งชาติมีหรือจะรามือ เขาหน้าด้านคืบหน้าสองก้าว ใบหน้ายังแฝงแววหน้าเวทนาไร้พิษภัย ดูคล้ายเกิดจากน้ำใสใจจริง ความอับอายของหวงเป่าจวงยิ่งเข้มข้น สองแก้มราวดอกท้อ ถอยหลังไปหนึ่งก้าว จากสองก้าวเป็นหนึ่งก้าว มีหรือเตี้ยนเซี่ยมือฉมังดงบุปผาจะไม่เข้าใจถึงความในอัศจรรย์ เขาโอบกอดสตรีที่ไม่ได้ชอบพอตน เพียงแต่ไม่ถนัดการปฏิเสธ สูดดมเส้นผมดำขลับที่ปักด้วยปิ่นไม้ฐาน ยิ้มหยอกเอิญ ต่อไปหากข้ามีโอกาสจะไปพบเจ้าที่สำนักหมากกระบี่คีตะ หากเจ้าคิดว่าถูกข้ากอดแล้วเสียเปรียบ ถึงตอนนั้นกอดข้าตอบสักครั้ง สุดท้ายก็คลายมือปล่อยนาง ไม่ทราบพ่อมุกมังกรหรือพ่อลักชายามังกร ร่างกายนางเย็นชุ่มฉ่ำดุจน้ำพุในหน้าร้อน อบอุ่นราวหยกอุดในหน้าหนาว สีเฟื่องเหนียนสาวเท้ายาวออกจากด้านข้างกายนาง ไม่มองสีหน้าแทบร่ำไห้ดังไม่ได้รับความเป็นธรรม หนึ่งมือยันบนกำแพง กระโดดลงจากกำแพงเมืองไป จากด่านเยี่ยนหุย สัญจรเร็วรี่สู่ทะเลทรายรกร้างแห้งแล้ง หวงเป่าจวง ยืนนิ่งเหม่อลอยบนกำแพงเมือง แสงสนธยาเข้มข้นขึ้นทุกขณะ นางเคยได้ฟังอาจารย์ที่ท่องทั่วใต้ฝาเล่าวา ด่านเยี่ยนหุย มีกระเรียนจากทางใต้บินกลับทางเหนือ ปากคาบใบอ้อผ่านไป หากโชคดี ยังได้เห็นปรากฏการณ์ภาพสะท้อนอันอัศจรรย์ ไม่ง่ายเลย กว่านางจะรวบรวมความกล้าขอเจ้าสำนักเดินทางในคราวนี้ ผ่านไปเนิ่นนาน ร่างนางพันแข็งค้าง ค่อยๆหมุนตัวกลับมา เห็นสองคนยืนอยู่ที่ปลายระเบียงยาวปูด้วยอิฐชิงจวน ก่อนโล่งใจทันที เผยรอยยิ้มออกมาได้ ในเส้นสายตาของหวงเป่าจวงเห็นสองบุรุษยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ คนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่จนถึงขั้นปาฏิหาริย์ สูงเกือบสองเท่าของนาง สีผิวของมนุษย์ยักษ์ผู้นี้ซ่านสีทองแดงเหลืองทอง สีหน้าเรียบเฉยไม่พูดไม่จาดังยักษ์ปักหลั่นดุจมนุษย์เซียนแห่งวังสวรรค์ ด้านข้างเป็นบุรุษที่เฉียบคมกว่าหนึ่งขม อายุประมาณสามสิบต้นๆในมือถือหัวกะโหลกร้อยเข้าด้วยกันคล้ายถังหูหลูพวงหนึ่ง เลือดบนกะโหลกหลายใบแห้งกรังแล้ว ใบหน้าแห้งเหี่ยว บางกะโหลกยังมีโลหิตหยาดหยด ดูราวยังมีชีวิตกะโหลกของเฒ่าซ่งก็อยู่ในนั้น ก่อนตายย่อมหวาดกลัวถึงขีดสุด ห้าอวัยวะบนใบหน้าบิดเบี้ยวเหยเก หากสีเฟิ่งเหนียนยังอยู่ตรงนั้นย่อมเข้าใจผิดว่า บุรุษเฉียบคมผู้นี้คือหวังเซียนจือแห่งเมืองอูตี้ในวัยหนุ่ม ไม่เพียงรูปร่างคลับคล้ายแต่จิตวิญญาณคล้ายคลึงอย่างเหลือเกินด้วย บุรุษอายุประมาณสามสิบ มอบถังหูหลูพวงใหญ่ให้มนุษย์ทองแดงข้างกาย เดินมาทางหวงเป่าจวง ยิ้มในหน้า มีเพียงหวงเป่าจวงรู้สึกว่าเขากำลังยิ้ม คนทั่วไปที่พอรู้หลักการของตนในสังคม เมื่อเห็นรอยยิ้มของบุรุษผู้นี้ ต่างรู้สึกอึดอัดเย็นวาบทั่วกายา เนื่องเพราะสองตาเขาไร้ในตาเหลือเพียงสีขาวเงินแปลกประหลาด เขาล้วงคัมภีร์กระบี่ด้วงน้ำ จ้องมองหวงเป่าจวงอย่างพิจารณาอยู่คู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยเชื่องช้าว่า ข้ากับอาจารย์ทวดถงเหรินไปยังเมืองชายแดนของเป่ยเหลียงหนึ่งเที่ยว มอบของขวัญคืนแก่เฉินจือเป้าที่สังหารราชวงศ์เป่ยหมั่งของข้า ขากลับนำคัมภีร์หลายเล่มติดมือมาด้วย เล่มนี้เดิมสมควรมอบให้เจ้าข้าก็จะไม่มอบให้เจ้าสำนักแล้ว บุรุษผู้นี้มอบคัมภีร์กระบี่ด้วงน้ำแล้วก็ไม่เปล่งวาจาอีก ย่ำหนึ่งเท้าแตะพื้นจนทั้งกำแพงเมืองสั่นคลอน ก่อนกระโดดปราดขึ้นพุ่งสู่เวหาราวลูกศร หวงเป่าจวง เห็นศิษย์พี่ผู้นี้เหยียบบนหลังกระเรียนยักษ์ที่บินอยู่หน้าสุดของฝูงที่เกาะกลุ่มกันเป็นรูปตัวเหรินมุ่งไปทางเหนือ นางถือคัมภีร์กระบี่ด้วงน้ำ ในดวงตาปรากฏแววเคารพเลื่อมใสแสนบริสุทธิ์ หงจิ้งเหยียนศิษย์พี่ผู้นี้เคยชี้สองตาของตนเองขณะเดินหมากกับนาง กล่าวว่าทั้งใต้ฟ้านี้ เห็นเพียงสองคน หนึ่งคือหวังเซียนจือ อีกหนึ่งคือทั่วป๋าผูซ่า อาจารย์ทวดถงเหรินของหวงเป่าจวงเอียงไหลลง นางยิ้มแล้วกระโดดขึ้น เหยียบอยู่บนไหล่ของเขา แสงสศิธรแผ่คลุมทะเลทรายอันเวิ้งว้างไพศาล มือของมนุษย์ยักษ์ผิวสีทองแดงถือกะโหลกหกเจ็ดใบ พาสตรีนางหนึ่งห่อตะบึงไปทางเหนือ ในเป่ยมัง มีเพียงสำนักหมากกระบี่คีตาเป็นจวนเซียนเพียงไม่กี่แห่งที่ปรากฏทัศนียภาพสันเจี้ยนชิง เขาเขียวขจีกลมกลืนต่อเนื่องเป็นแนว นางชื่นชอบชื่อกวีนิพนธ์ฉือขั้นหกนี้จากใจจริง รัตติกาลเงียบเหงา บัณฑิตชราแบกตะกร้าสานบรรจุตำราหนักอึ้งมาถึงกำแพงเมือง เห็นป้ายหลักศิลาแตกหักสุดทนทานก็ส่ายหน้าอย่างเสียดาย บ่นพึมพำว่า รุ่นหลังในตอนนี้หนอ บัณฑิตชราผู้โชกโชนยืนด้านล่างของหอป้องกันศัตรู จากบ้านเกิดมายี่สิบกว่าปี ไม่ว่าจะถูกหลอกหลอนด้วยความรู้สึกไม่สงบเมื่อถึงบ้านเกิด หรือความคิดอื่น ก็สมควรกลับบ้านแล้ว
岁月催人老。